สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพิจิก และชาวลัคนาพิจิกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์นะเจอกับอาจารย์กานดาได้ในทุกๆเดือนสำหรับการพยากรณ์ดวงชะตาทั้ง 12 ราศี ซึ่งในคลิปนี้เป็นการเปิดไพ่ทำนายดวง ประจำเดือนกุมภาพันธ์ปี 2568 ของชาวราศีพิจิกนะชาวธาตุน้ำที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคม หรือท่านใดที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีพิจิก โดยใช้เกณฑ์การแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทย ก็สามารถรับชมคลิปนี้ได้นะคะ เป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ได้เจาะจงจะเป็นดวงของคนใดคนหนึ่งนะ ดังนั้นก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติ สิ่งไหนดีก็รับไว้นะเพื่อเป็นพลังบวก จะได้มีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไป สิ่งไหนที่มันไม่ดีก็ไม่ต้องเก็บไปคิดมาก แต่อาจจะนำข้อคิดดีๆคำแนะนำดีๆของอาจารย์ไปปรับใช้ก็ได้ ดวงจะดีหรือไม่ดีมันอยู่ที่การกระทำของตัวเราเองทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะ เรานี่แหละนะเป็นคนกำหนดชะตาชีวิตตัวเอง เราต้องอยู่เหนือดวงให้ได้นะ เดี๋ยวมารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะชาวราศีพิจิก จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลย นะก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงายทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่นะตัวเราเองนะคะ ใบแรก Judgment 8 ถ้วยนะคะ Ace of Wands 3 เหรียญ Star 4 ดาบนะคะ 7 ดาบ 4 ไม้เท้า 8 เหรียญ แล้วก็ Queen of Swords นะถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆสำหรับชาวราศีพิจิกนะในเดือนแห่งความรักนะเดือนกุมภาพันธ์นะคะ แล้วก็จะมีไพ่พระพิฆเนศนะ Reflection จะมีข่าวดีเกิดขึ้นนะกับชาวราศีพิจิกนะคะ ใครที่กำลังรอคอยข่าวดีนะจากคนไกลจากที่ไกลนะมีโอกาสที่จะสมหวังนะคะนะรอคอยข่าวดีเรื่องของการเงินนะเรื่องของการงานนะก็มีโอกาสที่จะได้รับนะตามที่เราปรารถนานะคะนะหรือก่อนหน้านี้ใครที่กระทำแต่สิ่งที่ดีๆไว้นะมีความมานะพยายามขยันหมั่นเพียร มุ่งมั่นทำสิ่งที่คุณตั้งใจเอาไว้นะก็ถึงคราวที่ คุณจะเข้าใกล้ความสำเร็จแล้วนะคะ จะเกิดความสำเร็จเกิดขึ้นนะเหมือนชีวิตของคุณกำลัง ก้าวเดินไปสู่ความสำเร็จที่มันอีกไม่ไกลแล้วนะคะนะคุณก็จะกำลังจะได้รับนะสิ่งที่มันดีมากยิ่งขึ้นนะคะเอาเป็นว่าสิ่งที่คุณทำอยู่มันไม่เสียเปล่านะมันกำลังจะส่งผลตอบแทนนะคะกำลังจะดีขึ้นตามลำดับนะเพียงแต่ว่าเรายังคงต้องนะลงมือทำต้องอดทนทำต่อไปนะแล้วผลที่ได้รับมันก็จะทำให้คุณรู้สึกปลาบปลื้มใจกับความสำเร็จที่เกิดขึ้นนะคะมีดวงชะตาที่จะได้หลุดพ้นจากสิ่งที่มันไม่ดีนะได้เดินออกจากสิ่งที่มันไม่ใช่นะคะสิ่งที่มัน ไม่ดีทั้งหลายมันก็จะมาลายหายไปจากชีวิตของคุณและจะมีสิ่งดีๆมากมายเข้ามาในชีวิตมาทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นนะหรืออาจจะมีคนดีๆมีมิตรภาพดีๆเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาฮีลใจก็ได้นะคะจะมีสิ่งดีๆมากมายเข้ามาในชีวิตของคุณนะหรือมีการได้บุกเบิกเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆคุณจะได้ดีจากการเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆนะคะนะสิ่งใหม่ๆนั้นจะมาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณให้ดีขึ้นเติบโตขึ้นนะเพียงแต่ว่าเราต้องกล้าที่จะตัดสินใจกล้าที่จะเลือกเส้นทางชีวิตหรือต้องกล้าในการที่เปิดรับมุมมองใหม่ๆนะคะอะไรที่มันเป็น สิ่งใหม่นะเราก็ต้องพยายามพัฒนาตัวเองเรียนรู้นะคะฝึกฝนนะหรือเราอาจจะเป็นคนที่แบบล้าหลังไม่ค่อยเปิดใจนะเราก็ต้องพยายามปรับเปลี่ยน mindset ของเราสมัยนะคะถ้าเราไม่พัฒนาตัวเองนะเราอาจจะพลาดโอกาสดีๆในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการหาเงินก็ได้นะคะบางทีสิ่งที่คุณคิดว่ายากมันไม่ยากอย่างที่คุณคิดไว้ถ้าคุณนะเปิดใจที่จะลงมือทำนะรับรองเลยว่ามันจะนำพาคุณไปสู่โอกาสดีๆในภายภาคหน้าอย่างแน่นอนนะคะโดดเด่นในเรื่องของการพูดการเจรจานะช่วงนี้วาจาเรียกทรัพย์พูดแล้วก็เป็นเงินเป็นทองใครที่ทำธุรกิจการค้าการขายอาจจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าช่วงนี้ขายดิบขายดีก็จากวาจาของคุณนั่นแหละนะคะพูดจาดีก็มีแต่คนมาซื้อสินค้าของเรานะมาชื่นชมชื่นชอบนะมีเสน่ห์ในเรื่องของคำพูดที่จะพูดแล้วพูดจาโน้มน้าวใจคนได้เก่งนะคะอาจจะ พูดเจรจาติดต่อเรื่องงานต่างๆนะก็จะได้รับผล สำเร็จดีมากๆนะคะการสื่อสารช่วงนี้ค่อนข้างดีนะแต่เราก็ต้องใช้เสน่ห์คำพูดของเราในทางที่ดีด้วยนะอย่าไปพูดว่าร้ายใครนะมันจะไม่ดีนะคะพูดไม่ดีเดี๋ยวมันก็จะเข้าตัวเรานอกจากจะมีเสน่ห์ในเรื่องของวาจานะวาจาของเราก็ศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะพูดยังไงเป็นอย่างนั้นถ้าเราพูดไม่ดีกับคนอื่นนะเราก็อาจจะเป็นซะเองก็ได้นะคะดังนั้นพูดดีๆเข้าไว้นะพูดดีก็เป็นศรีแก่ตัวนะพูดเรียกเงินเรียกทองเข้ามาจะดีกว่านะคะหรือบางคนอาจจะต้องเดินทางบ่อยขึ้นนะคะเดินทางไปติดต่อเจรจาการค้าการขายไปดีลงานอะไรไว้นะก็ช่วงนี้อาจจะต้องเดินทางค่อนข้างบ่อยไม่ค่อยอยู่กับที่หรือต้องอาจจะ ไปเคลียร์ปัญหาอะไรบางอย่างหรือเปล่านะช่วงนี้อาจจะมีคนมาให้คุณ ไปช่วยเหลือนะในเรื่องของการเจรจานะหรือ ต่อรองกับปัญหาอะไรบางอย่างหรือเปล่านะคะคือถ้าเราสามารถช่วยได้เราก็ช่วยแต่ถ้าดูแล้วมันอาจจะเสี่ยงเกินไปหรือเราอาจจะได้ผลกระทบนะจากสิ่งนั้นเราควรที่จะเซฟตัวเองบ้างนะคะนะบางทีก็ต้องกล้าที่จะปฏิเสธนะช่วยเหลือได้แต่ก็ต้องคิดแล้วก็ไต่ตรองให้ดีนะคะการจะทำอะไรในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแต่นะขอให้คุณเพิ่มความละเอียดรอบคอบนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานด้วยเรื่องของการใช้เงินหรือเรื่องในชีวิตประจำวันนะอย่าใจร้อนตัดสินใจอะไรบางทีเราต้องใช้ระยะเวลานะใช้วุฒิภาวะใช้ประสบการณ์ของเราในการตัดสินใจในสิ่งนั้นๆนะคะบางเรื่องมันอาจจะรู้สึกยากเย็นเข็ญใจอาจจะรู้สึกลำบากใจแต่ขอให้คุณตัดสินใจด้วยเหตุและผลตามหลักแห่งความเป็นจริงแล้วก็ถูกต้องนะคะรับรองเลยว่าสิ่งที่คุณตัดสินใจหรือสิ่งที่คุณเลือกนั้นนะมันเป็นสิ่งที่เหมาะสมกับคุณแล้วก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะคะช่วงนี้นะชาวราศีพิจิกอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของ การเจ็บป่วยอยู่บ้างนะคะช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนนะก็อาจจะไม่สบายได้หรือคุณมุ่งมั่นกับการทำงานมากเกินไปนะอาจจะล้มหมอนนอนเสื่อได้เพราะว่าพักผ่อนไม่เพียงพอหรือเกิดความเครียดจากการทำงานตรงนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะเราก็ต้องแบ่งเวลาให้ดีเวลาทำงานก็งานเราก็ทำเต็มที่แต่ถ้าเวลาที่เราพักผ่อนเราก็ต้องพักผ่อนให้เต็มที่เรายังคงต้องใช้ร่างกายในการหาเงินนะในการทำงานต่อไปแล้วก็ต้องดูแลสุขภาพของเราให้ดีด้วยนะคะช่วงนี้ก็ระมัดระวังเรื่องของการคบคนอาจจะมีคนไม่หวังดีนะปนเข้ามาในชีวิตของคุณคือเราต้อง พิจารณาคนให้ดีๆอย่าไว้ใจใครง่ายเกินไปหรือได้ยินอะไรมาก็อย่าเพิ่งเชื่อนะเราก็ต้องพิสูจน์ต้องเห็นด้วยตานะต้องมีเหตุและผลอย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจหรือใช้ความชอบไม่ชอบนะคนนี้เราไม่ชอบนะเวลาเขาทำอะไรเราก็จะจ้องที่จะเอาผิดเขาอันนี้ไม่ดีนะคะนะอย่างที่กล่าวไปว่าอย่าไปพูดว่าร้ายใครหรือมันจะเป็นการสร้างวิบากกรรมเปล่าๆนะเราทำสิ่งที่ดีไว้อะมันก็จะเป็นผลดีกับตัวคุณนะคะชีวิตของคุณนะจะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะมีไพ่4ไม้เท้านะคะบางท่านอาจจะได้สร้างเนื้อสร้างตัวนะหรือสามารถเคลียร์หนี้สินได้นะคะมันเหมือนกับว่าชีวิตช่วงนี้มันค่อนข้างราบรื่นขึ้นโฟขึ้นอะไรที่มันดูแล้วมันจะผ่านยากมันก็อยู่ๆมันก็ผ่านไปได้สบายๆหรือปัญหาที่มันคาราคาซังช่วงนี้คุณก็สามารถจัดการได้นะเอาอยู่ในทุกปัญหานะคะแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงแห่งการกอบโกยด้วยนะกอบโกยความสำเร็จจากเรื่องของการทำงานกอบโกยเงินจากการใช้ความรู้ความสามารถนะคะนะมีความสุขสบายเกิดขึ้นนะ มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีมากยิ่งขึ้น มีดวงโภคทรัพย์ด้วยนะคะ มีดวงที่จะได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่นะ ช่วงนี้หยิบจับอะไรก็ดูจะเป็นเงินเป็นทองไปซะหมดนะคะนะดั่งไพ่8เหรียญนะ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเลยนะคะ ช่วงนี้ก็ช่วง make money ด้วยนะ ก็ขอให้เร่งทำเร่งสร้าง ทุกความสำเร็จมันเกิดจากการที่คุณลงมือทำนะทำอะไรก็ขอให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะ อย่าท้อ มีเป้าหมายอะไรก็ขอให้ไปให้ถึงนะคะนะช่วงนี้อาจจะมีเรื่องกดดันหลายเรื่องก็ขอให้พยายามมีสติแล้วก็สู้ๆนะคะ พยายามให้กำลังใจตัวเองเยอะๆ กำลังใจที่ดีที่สุดก็คือกำลังใจจากตัวของคุณเองนะอย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่ อย่าเพิ่งกลัวอะไรไปล่วงหน้า ถ้าเรายังไม่ได้ลงมือทำหรือเรายังไม่ได้ลองพยายาม บางสิ่งบางอย่างมันไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดเอาไว้นะคะนะพยายามเติมพลังบวกสร้างกำลังใจให้กับตัวเรามากๆ และนี่ก็เป็นดวงโดยภาพรวมนะของชาวราศีพิจิก เดี๋ยวมาดูในเรื่องของการทำงานนะคะกันแบบเจาะลึกกันเลย Moon นะคะ Wheel of Fortune Queen of Wands High Priestess นะคะ แล้วก็ Tower การทำงานช่วงนี้อาจจะมีความเครียดความกดดัน คุณอาจจะต้องทำงานใหญ่งานสำคัญ หรือเป็นงานที่ต้องใช้ความรู้ความสามารถค่อนข้างเยอะนะหรือได้รับความไว้วางใจมากยิ่งขึ้นนะหรือการทำงานของเราพอมันเติบโตขึ้น มีหน้าที่การงานที่สูงขึ้น มันก็ต้องมาพร้อมกับความกดดัน ความคาดหวังนะคนเรามันยิ่งสูงยิ่งหนาวนะคะ แต่เมื่อใน เราเลือกที่จะเติบโตในหน้าที่การงานนะเราก็ต้องพร้อมที่จะรับมือกับทุกๆปัญหากับทุกๆวิกฤตต่างๆนะคะ แต่เชื่อเลยว่านะไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรในเรื่องของการทำงาน คุณสามารถเอาอยู่นะใช้ความรู้ความสามารถของคุณได้อย่างเต็มที่ ก็จะทำให้คุณทำงานนั้นได้สำเร็จลุล่วงมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ต้องพยายามปรับเปลี่ยนนะมุมมองความคิดของเราพยายามมองในแง่ดีเข้าไว้นะคะ แล้วก็ มั่นใจในความสามารถของเรานะเชื่อเลยว่าคุณทำสิ่งต่างๆ ได้ดีอย่างแน่นอนนะคะนะช่วงนี้ใครที่ทำงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ อาจจะทำเกี่ยวกับบริษัทบ้านรับสร้างบ้าน เกี่ยวกับขายเฟอร์นิเจอร์นะคะ หรือพวกตกแต่งภายในต่างๆ เกี่ยวกับ ขายอุปกรณ์ก่อสร้างต่างๆ งานออกแบบที่เกี่ยวกับสิ่งปลูกสร้างนะช่วงนี้ดีมากๆนะหรือบางท่านอาจจะเป็นนายหน้าขายบ้านขายที่ดินก็ได้นะคะ หรือเป็นนายหน้าอะไรที่ใช้คำพูดคำเจรจาช่วงนี้จะดีมากๆนะวาจาของคุณจะเรียกเงินเรียกทองนะคะนะช่วงนี้ทำอะไรหยิบจับอะไรก็ดูดีไปหมดเกิดความสำเร็จนะผู้หลักผู้ใหญ่พร้อมให้โอกาสด้วยนะคะนะโดยเฉพาะใครที่มีเจ้านายที่เป็นผู้หญิงนะที่จะช่วยเหลือเรื่องงานคุณดีมากๆนะพร้อม support ให้คุณมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะหรือบางท่านมีข่าวดีเรื่องของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีหน้าที่การงานที่ดีขึ้นนะมีลูกน้องในความควบคุม นะคะ มีอำนาจบารมีในการสั่งการนะเราก็ต้องใช้อำนาจของเราในทางที่ดี การที่เราต้องปกครองคนเยอะๆเราก็ต้องใช้ความอารมณ์อร่วยนะใช้อย่าลำเอียงด้วยนะคะ มีเหตุและผลนะใช้อำนาจของเราในทางที่ดีนะมีความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน ก็จะทำให้ลูกน้องนะรักเราแล้วก็พร้อมที่จะทำงานให้เราแบบถวายหัวกันเลยนะคะ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับ เครื่องประดับนะคะ เกี่ยวกับผู้หญิงอาจจะเป็นเสื้อผ้านะเครื่องนุ่งห่มต่างๆนะคะ เครื่องสำอางเครื่องประดับนะหรือเกี่ยวกับพวกด้านแฟชั่นนะคะ การออกแบบนะเครื่องแต่งกายต่างๆ ช่วงนี้ดีมากๆนะคะ จะเกิดความสำเร็จนะหรือผลงานของคุณได้รับการยอมรับมากขึ้นนะมีคนซื้อสินค้ามากขึ้น มีคนมาจ้างงานมากขึ้นก็ได้นะคะ หรือบางท่านมีเกณฑ์ที่จะได้ทำงานพิเศษนะมีคนมาจ้างเรานอกเวลางานนะมีรายได้จากจ็อบเล็กจ็อบน้อย ช่วงนี้ก็งานจะค่อนข้างยุ่งนะแล้วก็ต้องพยายามแบ่งเวลาให้ดีด้วยนะบางคนทำทั้งงานหลักแล้วก็งานเสริม แล้วก็ต้องแบ่งเวลาให้ดีนะทำงานเสริมก็อย่าไปกระทบกับเวลาการทำงานงานหลักนะคะมิฉะนั้นเดี๋ยวมันจะมีปัญหาตามมาได้นะก็ต้องแบ่งสรรนะแบ่งเวลาให้ดีด้วยนะคะนะดวงการงานก็ยังถือว่านะมีโอกาสเติบโตในสายงานที่คุณทำอยู่ เพียงแต่ว่าอาจจะมีความเครียดความกดดันเกิดขึ้น หรือมีความเหนื่อยนะเหนื่อยใจ เหนื่อยคนเหนื่อยงาน คือมันก็บางทีอาจจะมีพลังงานด้านลบเกิดขึ้นนะก็อย่างที่กล่าวไปพยายามให้กำลังใจตัวเองเยอะๆนะคะ แล้วก็นะเติมไฟเติมพลังในตัวเองคิดถึงเป้าหมายของเราเอาไว้ ว่าเราทำงานเนี้ยเพื่ออะไรนะคะ ถ้าไม่เพื่อตัวเองก็อาจจะเป็นเพื่อคนในครอบครัวเพื่อคนที่คุณรักก็ได้นะคะ ก็พยายามให้กำลังใจตัวเองเยอะๆเรื่องของการทำงานทำงานที่ไหนมันก็เหนื่อยก็ท้อด้วยกันหมดนะคะ นะแต่เชื่อเลยว่าคุณสามารถเอาอยู่ นะจัดการได้ในทุกปัญหาที่เกิดขึ้น มาเรื่องของการเงินนะคะ Ace of Swords Strength 4เหรียญนะคะ ก็อัศวินไม้เท้า 6ถ้วยนะคะ เรื่องของการเงินนะค่อนข้างดีนะคะ เหมือนกับว่าช่วงนี้จะหาเงินได้มากขึ้นนะจากการใช้ความรู้ความสามารถของเรานี่แหละนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตที่มาจากความรู้หรืออาจจะ การทำงานสำเร็จก็ได้นะปิดจ็อบปิดโปรเจกต์ได้ก็จะได้เงินก้อนโตนะหรือได้เงินผลตอบแทนจากการลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันจะสร้างผลกำไรที่ดีมากๆนะคะ หรือบางท่านอาจจะมีอสังหาประกาศขายประกาศเช่าอยู่ก็มีโอกาสที่จะมีคนมาซื้อมีคนมาเช่านะสร้างรายได้อีกหนึ่งช่องทางก็ได้นะคะ หรือบางท่านอาจจะใช้เงินไปกับการซื้ออสังหาเพิ่มก็ได้นะบางคนซื้อเพื่อปล่อยเช่านะคะ เพื่อเป็นการสร้างรายได้ มันเหมือนกับว่าคุณจะมีรายได้นะจากช่องทางอื่นๆ เพิ่มเติมเข้ามานะคะนะสมัยนี้นะหารายได้ทางเดียวไม่พอต้องทำหลายอย่างนะคะ มันถึงจะเพียงพอนะแต่ก็ จัดสรรเรื่องของเวลาให้ดีด้วยอย่างที่อาจารย์กล่าวไปนะคะช่วงนี้ก็ค่อนข้างเหนื่อยหน่อยกับการทำงานกับการหาเงินแต่ผลตอบแทนที่ได้รับนะมันก็จะ คุ้มค่ากับความเหนื่อยอย่างแน่นอนนะคะมีความโชคดีจากการเดินทางนะการเดินทางจะนำพาความสำเร็จนะรวมถึงอาจจะหอบเงินนะหอบทองกลับมาด้วยก็ได้นะคะก็อย่างที่กล่าวไปว่านะมีดวงโภคทรัพย์ช่วงนี้การเดินทางจะนำพาความสำเร็จนำพาเงินทองมากมายมาสู่ตัวคุณนะหรือบางท่านจะได้เงินจากการใช้คำพูดคำเจรจาพูดแล้วก็เป็นเงินเป็นทองนะคะถ้าไปพูดต่อรองเรื่องผลประโยชน์อะไรต่างๆนะก็จะได้รับผลสำเร็จที่ดีมากๆนะคะแต่ช่วงนี้ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางนะค่าใช้จ่ายของลูกของหลานนะใครมีลูกนี่ช่วงนี้ค่าใช้จ่ายจะค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะก็อาจจะมีเรื่องปวดหัวบ้างนะเรื่องของค่าใช้จ่ายก็อาจจะมีเยอะช่วงนี้แต่ถ้าผ่านช่วงนี้ไปได้ก็จะดีขึ้นนะคะแต่คุณก็ยังสามารถหาเงินมาได้เรื่อยๆนะแต่ก็พยายามนะแบ่งเก็บบ้างเอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉินนะคะนะก็เป็นช่วงที่จะมีรายได้เพิ่มมากขึ้นจากการทำงานจากการใช้ความรู้ความสามารถหรือจากงานจ็อบเล็กจ็อบน้อยนะถ้าเราจัดสรรวางแผนเรื่องของการเงินดีๆนะก็จะไม่มีปัญหาการเงินเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ นะเรื่องของการเงินก็ถือว่าดีมากๆสำหรับชาวราศีพิจิกเดี๋ยวมาดูเรื่องของความรักสำหรับคนมีคู่นะคะ10เหรียญ relaxing นะคะ1ถ้วย ฟู แล้วก็อัศวินถือดาบนะคะช่วงนี้นะคนมีคู่รักกันดีมากๆนะความรักนะสดใสหวานชื่นไม่เปลี่ยนแปลงกันเลยนะเคยดีกันยังไงก็ยังคงดีกันแบบนั้นนะคะหรือบางคู่อาจจะวางแผนซื้อทรัพย์สินร่วมกันก็ได้นะซื้อบ้านซื้อรถนะคะซื้อทรัพย์สินที่มันเป็นชื่อของคุณสองคนนะเหมือนกันเหมือนกับว่ากำลังเป็นช่วงสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวนะมีเป้าหมายในเรื่องของการดำเนินชีวิตเหมือนกันนะคะแต่ก็มีบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะเป็นความแตกต่างที่คุณสองคนต้องพยายามปรับตัวเข้าหากันบางทีความชอบไม่ชอบหรือไลฟ์สไตล์ที่มันอาจจะแตกต่างกันบ้างนะแต่ก็ถ้าคุณสองคนพยายามปรับตรงนี้ได้นะก็จะสามารถรักกันยาวนานต่อไปนะคะคือทิศทางความรักอ่ะมันดีมากๆแต่อาจจะมีเรื่องของการปรับตัวการเรียนรู้ซึ่งกันและกันให้มากขึ้นนะบางทีคบกัน7ปี10ปียังคงต้องมีเรื่องที่ต้องปรับตัวกันแทบจะทุกๆวันเลยนะคะนะรักกันก็ต้องพยายามนะปรับตัวเข้าหากันแต่ก็ปรับในแบบที่เราไหวอย่าปรับแบบขาดความเป็นตัวเองนะพาไปปรับตัวนะตามคนรักมากเกินไปมันอาจจะสร้างความกดดันแล้วก็ทำให้เรามีความสุขได้คือเป็นตัวของตัวเองดีที่สุดนะคะนะคนรักเขาอาจจะชอบในความเป็นตัวเราในความเป็นคุณนี่แหละนะคะที่เป็นเสน่ห์ที่จะดึงดูดนะให้ เกิดความรักนะเกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะก็ อาจจะหาเวลานะไปเที่ยวด้วยกันบ้างนะไปเที่ยวไปเปิดหูเปิดตาไปสร้างบรรยากาศดีๆนะหรือบางทีคนรักเขามีปัญหาอะไรเขาอยากจะ คุยกับคุณแต่เขาไม่กล้านะกลัวคุณ อาจจะทุกข์ไปกับเขาด้วยนะการได้อยู่คนเดียวใน การได้อยู่ด้วยกันในบรรยากาศดีๆนะเขาก็อาจจะเปิดใจคุยในเรื่อง ต่างๆที่เขาอาจจะเก็บสะสมมานานเหมือนมีโอกาสได้คุยเปิดใจกันนะคะก็เป็นช่วงเวลาที่คุณสองคนจะเข้าใจกันมากขึ้นนะก็มีเกณฑ์ที่จะความรักสดใสนะมีอนาคตที่ดีมากๆนะคะแต่ก็ระวังเรื่องของการใช้อารมณ์ต่อกันด้วยบางทีอาจจะมีเผลอแหละนะคะนะบางทีคนรักไม่ได้ดั่งใจบ้างนะมีเรื่องงอนกันทะเลาะกันคือมันก็พอเป็นสีสันก็พออย่าไปบ่อยกันเกินหรือทะเลาะกันรุนแรงเพราะมันอาจจะสร้างปัญหาใหญ่ได้นะก็พยายามถ้อยทีถ้อยอาศัยอภัยซึ่งกันและกันหนักนิดเบาหน่อยก็ต้องพร้อมที่จะให้อภัยกันนะคะก็ประคับประคองความรักนะให้สามารถไปต่อกันได้นะคะ เดี๋ยวมาดูคนโสดนะชาวราศีพิจิกกันบ้างนะคะช่วงนี้คนโสดจะเป็นยังไงนะคะ3ถ้วย Kings of Pentacles นะคะ อัศวินถ้วย Page of Cups Sun โอ้ดวงความรักของคนพิจิกนะคะคนโสดพิจิกค่อนข้างโดดเด่นนะมีเกณฑ์ที่จะหายโสดสูงมากๆอาจจะมีคนที่มีโปรไฟล์ดีนะมีหน้าที่การงานดีๆนะที่จะเข้ามาให้คุณได้รู้จักนะคะจะมีคนดีๆเข้ามาทำให้คุณมีความสุขมารู้สึกดีๆกับคุณนะมีทั้งคนที่อายุมากกว่าหรือคนที่เด็กกว่าก็ได้นะคะนะดวงความรักค่อนข้างสดใสดีมากๆหรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษานะอยู่ไกลกันอยู่กันคนละประเทศคนละจังหวัดก็ได้นะคะนะหรือการสื่อสารการใช้สื่อออนไลน์นี่แหละที่จะอาจจะทำให้คุณสองคนได้รู้จักกันแต่ถ้ารู้จักกันผ่านสื่อออนไลน์ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะเพราะว่าอาจจะมีคนที่ ไม่ดีนะหรือคนที่ไม่โอเคหลงเข้ามาเราก็ต้องมีสติกับเรื่องของความรักคือเวลาเรามีคนคุยเรามีคนคุยหลายคนนะคะไม่ได้มีคนเดียวคือเรายังโสดไงเราก็ยังสามารถเลือกใครก็ได้นะคะถ้าคนไหนเราคุยโอเคแล้วก็คุยด้วยหรือคนไหนที่เรารู้สึกมันเอ๊ะมันไม่โอเคคุยกันไม่รู้เรื่องเราก็ไม่คุยนะคะคือตัวเรานี่แหละที่จะทราบได้เองว่าคนไหนคือคนที่ใช่นะเราก็พยายามสแกนคนดีๆค่อยเป็นค่อยไปนะความรักนี่จะไปใจร้อนไม่ได้นะคะเพราะถ้าเราใจร้อนนะตัดสินใจเลือกใครเราก็อาจจะเลือกคนผิดก็ได้นะแต่ทิศทางความรักของคนโสดชาวราศีพิจิกนี่ดีนะคะนะมีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ใช่หรือคุณอาจจะเล็งๆใครไว้นะเขาคนนั้นก็อาจจะเปิดใจนะรับคุณเข้าไปอยู่ในหัวใจก็ได้นะคะก็ดวงความรักนะคนโสดพิจิกโดดเด่นนะมีโอกาสหายโสดสูงมากๆนะเตรียมฉลองสละโสดกันได้เลยนะคะ ปิดท้ายด้วยสุขภาพนะคะ Lover 9 ไม้เท้านะคะ Kings of Cup นะเรื่องของสุขภาพก็ระวังโรคที่มาจากการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นพวกออฟฟิศซินโดรมปวดหลังปวดเอวนะคะ เป็นนิ้วล็อกนะพนักงานออฟฟิศนี่เป็นกันเยอะเลยนะเพราะว่านั่งทำงานทั้งวันไม่ยอมลุกเดินเป็นไหเลยนะคะ มันก็อาจจะมีอาการปวดหลังนะเป็นนิ้วล็อกได้ หรือมีปัญหาสายตานะใครทำงานที่แบบว่าต้องจ้องหน้าจอคอมทั้งวัน หรือดูมือถือทั้งวันนะคะ ตรงนี้ต้องระมัดระวังด้วย แล้วก็ระวังโรคที่มาจากการมีเพศสัมพันธ์ต่างๆนะคะนะเราก็ต้องระมัดระวังตัวด้วย รวมถึงระวังเกี่ยวกับพวกอาหารการกินนะเกี่ยวกับลำไส้การขับถ่าย ช่วงนี้ก็อาจจะมีผิดปกติบ้างนะก็ต้องระมัดระวังด้วยนะกินอะไรก็นะดูด้วยนะคะ อย่าคิดว่าอร่อยอย่างเดียวนะก็ต้องดูแลนะสุขภาพของเราด้วยนะคะ โดยรวมแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรนะก็ถือว่าสุขภาพแข็งแรงดี ก็อาจจะต้องระวังเรื่องของโรคที่มาจากการทำงานรวมถึงพวกอาหารการกินนะคะ และนี่ก็คือดวงชะตาของชาวราศีพิจิก ประจำเดือนกุมภาพันธ์ปี 2568 นะคะ ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็อยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง เราทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้นะคะ เพื่อเป็นการสนับสนุนนะให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องกานดาพยากรณ์กันด้วยนะก็ขอขอบคุณมาณที่นี้นะคะ สุดท้ายนี้นะอาจารย์ก็ขออวยพรให้ทุกท่าน มีความสุขกายสบายใจ เกิดความโชคดีทำสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จราบรื่นนะสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ